สวัสดีคุณลุงสมนึกนะครับ อันนี้จะเป็น การรีวิว แบบ private เลยนะครับ ส่งตรงถึงคุณลุงสมนึกโดยเฉพาะเลยนะครับ คือตัวเนี้ยเป็น Kawasaki นะ ที ดี สอง เอ้ย ที จี สองสี่ นะครับ สองห้า นั่นแหละ โมเดลอันเดียวกันนะครับ เอาไปเปลี่ยนกับ ซีน็อก สองสี่ ซึ่ง เอ่อ ซีน็อก คุณลุงบอกว่าสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด อ่ะ ผมเอา ที จี สองสี่ ให้นะ ตัวนี้มันมีสวิตช์ปิดเปิดนะคุณลุง เนี่ยสวิตช์อยู่นี่นะครับ ดันขึ้นบนชี้บนฟ้าเนี่ย เปิดลงล่างปิด อ่ะ อันนี้เปิดไว้แล้วนะ เปิดไว้แล้วนะ นี่คือเดิมๆจากญี่ปุ่นนะ น้ำหนักจะมีมากกว่าซีน็อกนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ ใส่น้ำมัน เพราะเครื่องทุกตัวเราโอเวอร์ฮอนไปให้แล้วนะ อันนี้ก็รุ่นนี้ก็ค่อยยังชั่วนะครับ ส่งไปเปลี่ยนให้คุณลุงสมนึกเนื่องจากว่าอะไรมันมีเยอะ มันมีทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ปิดฝา นะครับ ทีนี้มันมีแง่งให้กดตรงนี้นะ นี่คือแง่งเหล็กนะ กดตรงนี้ค้างไว้ปุ๊บ ด้านขวามากดตุ่มยาง ไอ้ด้านซ้ายนะ กดตุ่มยางตรงนี้นะ ตุ่มยาง โอเค เนี่ย น้ำมันขึ้นมาแล้วนะฮะ ทีนี้ จนกว่าน้ำมันมันจะออกสีนี่นะ กดหนึ่งกดสองจนกว่าน้ำมันมันจะล้นออกตรงนี้ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ น้ำมันเต็มระบบนะฮะ โช้คอยู่ตรงนี้นะครับ ดันโช้คขึ้น เร่งคันเร่งไว้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เห็นไหม พอติดแล้วปุ๊บ เอาโช้คลง ประมาณนี้ อ่า ทีนี้ง่ายละ นะครับ ดึงให้เกาะก่อนนะครับ แล้วก็กระตุกนะครับ คือเราเทสตัดไปแล้วนะครับ แต่พอไปถึงคุณลุงนี่สตาร์ทไม่ติดงงเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ test ตัดให้แล้วนะครับ ขอยืม tuner หน่อยครับ เดี๋ยวพี่ปรับจูนให้นิดนึง ไปไหนหมดแล้ว tuner เรา มา โอเค เดี๋ยวขึ้นรถไปให้นะครับ ให้คุณลุงให้คุณลุงสตาร์ทตามขั้นตอนนี้นะครับ และทุกครั้งอย่าลืมนะครับ ผสมออโตลูปตามกระบอกที่ให้ไปนะครับ ยี่สิบต่อหนึ่งนะครับ เอ้ย ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ เบนซินเท่านี้ เราใส่ออโตลูปให้ถึงขีดนี้แล้วก็เขย่านะครับ ถ้าตัดทั้งวันให้เพิ่มออโตลูปเป็น ยี่สิบต่อหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวส่งขึ้นรถให้ไปเปลี่ยนตัวนั้นออกมานะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ